ตลาดหุ้น รักนะ แต่เจ็บจี๊ด ตลาดเปิดมาเขียวสดใสใจเต้นแรง นึกว่าจะรวยเป็นเศรษฐีในพริบตา ที่ไหนได้ บ่ายมาแดงเถือก พอแทบกระอักเลือด ใครเคยเป็นบ้างยกมือขึ้น เชื่อกราฟมากกว่าแฟนสุดท้ายโดนเท ตั้งเป้ากำไรไว้สูงลิบสุดท้ายตัดขาดทุนแบบน้ำตาคลอเบ้า ชีวิตมันเศร้า แต่เราต้องฮา ถ้าหุ้นมันจะขึ้นมันไม่ต้องถามว่าเราถืออยู่ไหม จริงที่สุด ติดดอยไม่ใช่ความผิดความผิดคือไม่รู้ว่าตัวเองติดอยู่ อันนี้ก็จริง ตั้ง stop loss เหมือนตั้งนาฬิกาปลุก ตั้งไว้แต่ไม่เคยทำตาม โอ้ยโดนใจ พกหมอนขึ้นดอยไปเลยจ้า แจกตารางสวดมนต์ก่อนเปิดตลาด เผื่อช่วยได้ ตั้งเป้าขายแบบ ขายขาดทุนแค่ครึ่งหนึ่งก็ยังดีกว่าเหลือแค่ชื่อในระบบ อย่างน้อยก็ยังเหลือแต่ชื่อไงฮ่าฮ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องหุ้นทั้งแนวคิดตลกน่าสนใจอีกเพียบให้ติดตามในคลิปต่อไป รับรองว่าดูแล้วไม่เครียดแถมได้ข้อคิดดีๆไปปรับใช้แน่นอน เจอกันคลิปหน้าครับ